นี่แหละเขาทำใจให้สงบนิ่งนะ มันถึงจะรู้โอ้อันนี้เกิดขึ้นดับมันไม่เที่ยงไง แม้แต่ความสว่างเกิดขึ้นยังดับโอ้อะไรเที่ยงนั่นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนั่นมันรู้นี่ปัญญามันค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้นะ ปัญญาค่อยเกิดของมันเองนั่นแต่เรียก ภาวนาปัญญา ออกทางด้านปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลนี่แหละ นะ คนจะรู้ทำได้เห็นทำได้หมดกิเลสก็ปัญญานะ นี่แหละไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วไม่มีปัญญา นั่นแหละ คนสอนธรรมะก็ต้องรู้แหละนั่น ไม่ใช่ให้หลับตาพุทโธพุทโธยังไงก็ไม่อยู่โตอาตมาล่อมันจะเหนื่อยแล้วพุทโธเนะมันไม่รู้เรื่องนะ พุทโธแต่ปากเนี่ยใจไม่พุทโธนั่นด่าตัวเองไอ้ปากตอแหลเลยอะไรที่นี่นะ <laughs> มึงนี่ไอ้ปากตอแหลแล้วโกหกตัวเองอยู่ได้ปากพุทโธใจไม่พุทโธนั่น ปากตอแหลอะไรที่นั่น ถึงรู้ว่าตัวเองปากตอแหลตัวเองนั่นโอ้มึงโกหกตัวเองนี่ว่า แล้วมึงจะมีศีลมาแต่ไหนมึงจะโกหกตัวแหลเดี๋ยวว่ามึงพุทโธพุทโธนั่น ศีลมึงจะมีมาแต่ไหนล่ะนั่น มันรู้เลยโอ้โหนี่เราโกหกตัวเองเหรอนั่น แสดงมึงไม่มีศีลแล้วอย่างโกหกตัวเองอยู่นั่น หยุดเลยเส้นนี่นั่น นะ ก็เลยใจเลยพุทโธเลยนี่ใจ นั่นพุทโธ ท่องหนักเข้าหนักจิตไม่ส่งนอกปั๊บสงบปึ้งเลยพุทโธหายไปเลยนั่น ทีไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปตามหาพุทโธจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธินั่น มันจะเกิดสว่างสวยนั่นแต่ละมีญาณเกิดขึ้นเลยนั่นเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ ก็จิตสงบเป็นสมาธิจิตมันได้ที่ตั้งแล้ว เขาเรียกว่าจิตมีที่ตั้งมีที่ยึด มันไม่ส่งออกนอก นั่น จิตอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นถ้าเรียกว่าจิตเป็นอุเบกขา วางเฉยไม่กินยินร้ายนั่นแหละ นะมันเป็นงั้น หรือพูดตามภาษาพระเจ้าบอกว่าจิตเขาเป็นโรธ นิโรธตัวนี้เข้าไปดับทุกข์นะคำว่านิโรธเข้าไปดับทุกข์นะ นี่เมื่อมันดับทุกข์ได้แล้วที่นี่มรรคผลเกิดขึ้นเนี่ยคือรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมนั่นแต่เรามรรคผลนิพพานแล้วนะนั่น นี่พวกเราฝึกให้ได้ นี่ให้มีสติรู้อย่างนี้เลยนะ นี่
หลวงพ่อครับ <coughs> ดับนี่คือมันไปดับกิเลส ให้บางลงด้วยหรือเปล่าครับ
คือดับทุกข์มันดับความคิด ถ้าดับความคิดแล้วก็ดับกิเลสได้ นั่น เพราะความคิดคือกิเลสกิเลสคือความคิดกิเลสก็เกิดได้จากความคิด นั่นเพราะฉะนั้นอาศัยปัญญาดับความคิดซะ นั่นเลยหาคำบริกรรมนั่นไม่ให้มันคิด ถ้าคิดก็ให้พิจารณาเรื่องร่างกายธาตุขันธ์นั่น มันถึงไม่ออกนอกลู่นอกทาง นี่เป็นอุบายอย่างว่านะ มันชอบคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้ไม่ต้องคิดให้มัน ทำคิดว่าหมุนกลับมาดูตัวเองมันคิดเรื่องร่างกายตัวเองนะ ดูร่างกายมึงถึงจะไปดูอะไรนอกนี่ร่างกายมึงให้ดูทำไมดูร่างกายมึง นิสัยมันอย่างนี้พูดกับกิเลส อย่าไปคุณจะไปดูเลยครับทำไมไม่ดูตัวคุณครับมันไม่ได้หรอกนะ นะ กิเลสมัน ไม่เอาแล้วนะทำไมไม่เอาอย่างนั้น เดี๋ยวคุณครับทำไมคุณไม่ดูร่างกายคุณครับเนี่ยวะโอ้โห ไม่ได้ มึงไปดูอะไรเนี่ยใส่มันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
นี่แน่ เพราะกิเลสมันมาหยาบเราก็ต้องหยาบแต่มันนะ
ครับ
นี่อย่า ไปหวานแต่มัน กิเลสหยาบเราต้องหยาบแต่มันนี่นะนี่เลยหลวงพ่อเลยมึงไอ้ปากตอแหลเลยนี่นะ นะนี่แหละ ครับว่ากิเลสกับธรรมเนี่ยมันของคู่กัน เขาเรียกว่ากิเลสก็มีแปดธรรมก็มีแปดมันแก้กัน มันแก้กันนะ นี่แหละเราต้องเอาตรงนี้ก็สู้มันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องให้ มีสติรู้นะอะไรก็มีสติรู้นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละนะ ถ้าเรามีขาดสติก็ มันจะรู้ได้ยังไงนะ เพราะฉะนั้นถึงว่าความเพียรเป็นเลิศ เพียรละกิเลสเพียร สู้กิเลสเพียรทำทุกอย่างนี่ นั่นนะเมื่อเพียรทำได้แล้วสติก็เกิดขึ้นนะ เมื่อสติไม่ขาด สมาธิเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นแสงสว่างเกิดขึ้นนั่น เมื่อผู้ฝึกสติมากๆก็มีสติมีสมาธิมากเมื่อมีสมาธิมากก็มีปัญญามาก รู้แจ้งเห็นจริงเลยทีนี้นะ นั่นแหละที่จะไปหากราบพระเจ้าที่ไหนกราบพระธรรมที่ไหนกราบตรงนี้มันอยู่ที่หัวใจเราทั้งนั้น กิเลสไม่อยู่ตามป่าตามเขาตามที่ไหนนะมันอยู่ในหัวใจของมนุษย์ทุกคนนี่ของสัตว์ทุกตนเนี่ยนะ มันไม่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศกิเลสมันอยู่ในหัวใจของคนแต่ละคนทุกท่านมีกิเลสทั้งนั้นนั่น แล้วจะไปดับที่ไหนกิเลส ถ้าเราไม่ดับที่ใจเราอ่ะ นี่ก็ว่าตรงนู้นดีตรงนี้ไม่ดีเนี่ยใจมันอ้างกิเลสมันอ้างนะอุ้ยไปถ้ำนั้นดีนะไปป่านั้นดีนะป่าช้านี่ดีนะมี กิเลสไม่มีอยู่นั่นแหละมันอยู่ในหัวใจเนี่ยไปป่าช้าก็อยู่งั้นแหละนะ ที่เก็บซากศพเฉยๆถ้ำก็เป็นถ้ำของมันเฉยๆในธรรมชาตินั่น แล้วจะไปดับได้ยังไงล่ะถ้าไม่ดับที่ใจเราเดี๋ยวจะโอ๊ยป่าช้านั่น น่านั่งภาวนานั่น กิเลสมันหลอกเอาแล้วนะรู้ไหมนั่นนะ แล้วมานั่งก็เหมือนเดิมโอ้นั่งไปใจไม่สงบมันว่านั่น เนาะมันจะสงบยังไงพอใจไม่สงบ นั่นแหละหลวงพ่อตรงหลวงพ่อที่ไหนสงบทั้งนั้นแหละตีลังกายังสงบเรื่องพ่อเนาะ <laughs> เนาะ ตีลังกายังเห็นเลยธรรมะเนาะ เมื่อสิ้นกิเลสนะ
บางทีอาจจะต้องใช้อุบายในการหลอกบ้างครับหลวงพ่อ
เขาเรียกว่า มันกลัว มันต้องมาหาที่มันกลัว
ครับ
มันอยู่ที่ตรงนี้มันชำนาญมันไม่กลัวมันก็เลยไปหาที่มันกลัวนั่นไม่กล้าคิด นี่เป็นอุบาย
เป็นอุบายครับ
ครูบายของครูบาอาจารย์ของพระเจ้า มันอยู่ตรงนี้มันนานแล้วมันไม่กลัวแล้วเลิกกลัวไปหาที่ตรงนั้นป่าช้านั้น มันกลัวมันไม่คิดเลยทีนี้ มันกลัวผีจะมาหลอกมัน นั่นมีอย่างนี้มันครูบาอาจารย์ให้ท่านเหมือนหลวงปู่มั่นประวัติหลวงปู่มั่นให้ลูกศิษย์ไปนั่งบนทางเสือนั่นแหละ
ใช่ครับ
นั่นนี่เป็นอุบายธรรม นั่งไปอยู่ในเสือจะกินหัวเสือกินหัวนี่ ไม่บริกรรมพุทโธเลยเสือกินหัวกินหัวอย่างเดียวนั่น จิตรวมลงเป็นสมาธิน่ะสว่างไสวน่ะ ถอนจากสมาธิมาเสือไม่รู้เสือหายไปไหนนั่น เห็นไหม
ครับ
นั่น เห็นไหมที่นี่วันต่อมาอีกจิตไม่สงบเรียกหาเสือเลย เสือมากินหัวนี่ที่ไม่สงบนั่น <laughs> เสือก็มาเลยนั่นนั่น
กิเลส <laughs>
นั่นเห็นนะ เสือมาแก้ให้นี่แหละคืออุบาย
ไปครับ
อันที่จริงเมื่อจิตสงบแล้วทำที่ในหัวใจกิเลสในหัวใจโอ้ยเราบ้าอย่างนั้น อาตมาถึงไม่ทรมานตน บทฝึกโยกับหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ท่านสอนแล้วก็ปฏิบัติเอาเลยนั่น นั่นแหละไม่ได้ทรมานตนนะ นั่งแป๊บหนึ่งมีญาณรู้ญาณเห็นขึ้นทันทีเอ้าทำไมรู้ไปได้นะรู้นู่นรู้นี่เห็นนู่นโอ้นี่บุญเก่าเราสะสมมามีหน้าเลยนึกถึงพระเจ้าบอกสมัยพระเจ้าตรัสรู้ธรรมมีคนไปฟังเทศน์ฟังธรรมแม้แต่ เด็กตัวน้อยๆก็บรรลุธรรมเนี่ยขอบวชตามพระเจ้าเลยเห็นมัน บุญเขามาก จิตดวงนั้นแหละมันอยู่ในร่างกายใหม่เฉยๆแต่บุญเขามีมาก บางคนได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยเป็นขั้นพระโสดาไปเลยนั่น เพราะเขาสร้างบุญมามากแล้วปัญญาก็มีมากหาคนชี้ทางปัญญาเฉยๆนั่นนะ ชี้ทางสว่างปัญญาเนี่ยพระเจ้าเราบอกให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงอย่างนี้นี่เอง นั่น ให้คนหลุดพ้นไม่ต้องมาเกิดมาตายเนี่ยนี่อานิสงส์มากมหาศาลยิ่งกว่าเราไปสร้างโบสถ์ร้อยหลังพันหลังสร้างพระรูปหมื่นองค์พันองค์นู่น นะนี่ท่านเรียกว่าให้ปัญญานั่นพระเจ้าทำไมไม่เอาสมบัติให้ประชาชนเป็นพระราชานั่น มันไม่เกิดประโยชน์เอาปัญญาให้ประชาชนนี่แหละ
ให้มาหลายชาติแล้วฮะ
ก็นั่นนี่เห็นไหมนะเนาะ นี่ตกมาเรารุ่นหลังได้รับคำสอนพระเจ้านี่เรียกว่าบุญคุณของพระเจ้า ผู้ไม่ทอดทิ้งสัตว์โลกชาวโลก เนี่ยมันนะคุณนึกถึงคุณพระเจ้าสิเนี่ยโอ้โห นี่คุณมหาศาลคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มีค่ามากมายอย่างนี้นี่เอง แต่ชาวโลกไม่รู้เฉยๆ ผู้เป็นปราชญ์บัณฑิตนี่ถึงว่าทำพระเจ้าเมื่อ ไปอยู่กับนักปราชญ์บัณฑิตมีค่ามากมายมหาศาลนับค่าประมาณเนี่ยแต่ถ้าไปอยู่กับปุถุชนไม่มีค่าแต่นิดเดียว เหมือนทองคำอยู่ในก้อนกรวดก้อนทรายนั่นแหละ ธรรมะนะ นั่นถ้าผู้ใดรู้คุณค่าของธรรมนั่นแหละ มีค่ามากมายมหาศาลเลยเป็นสมบัติอันเลิศเลย ทีนี้คำว่าสมบัติเลิศ ร่างกายของเราเนี่ยสมบัติเลิศที่สุดนี่มนุษย์นี่ นะอันนี้สมบัติอันเลิศที่เราได้มาแล้วนี่นะ แต่เราไม่ใช้สมบัตินี้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง นั่นเห็นไหมล่ะ จะรู้ธรรมได้จะเห็นธรรมได้จะนิพพานได้ก็ร่างกายทั้งนั้นแหละ เห็นไหมอยากได้แล้วร่างกายทำมาก่อนเหมือนเราพวกมาปฏิบัตินี่แหละอยากรู้เห็นธรรมอยากพ้นทุกข์อยาก ไม่มาเกิดมาตายอีก ก็อาศัยร่างกายมานี่อยากได้ปัญญาก็มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกันเห็นไหมล่ะได้ความรู้ได้ปัญญาไปประกอบ การงานทำมาหาเลี้ยงชีวิตก็ได้ ไปประกอบ การปฏิบัติธรรมก็ได้เห็นไหมล่ะ อาศัยร่างกายท่านนี่เรียกว่าร่างกายเป็นสมบัติอันเลิศ โลกไหนก็ไม่ ประเสริฐเลิศเท่าโลกมนุษย์นะ นี่ โลกมนุษย์ประเสริฐเลิศที่สุดเลยนะ ในสามภพสามโลกธาตุนี่นะมนุษย์ ประเสริฐเลิศกว่าทุกอย่างในโลกเห็นไหมทำได้ทุกอย่างเห็นไหมนะ